ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณป๊อป
สวัสดีครับ
ก็วันนี้ก็เข็มมาเป็นจะบอกว่าเป็นแขกรับเชิญก็ดูจะซีเรียสไปหน่อยนะ แต่ว่าตั้งใจว่าจะมาคุยสบายๆค่ะเพราะว่าปกติเราก็จะทำสายแบบ
อืม เยี่ยมเลย
entertain เนาะคนมาฟังก็จะได้สบายๆค่ะ
อ่า
จะไม่ต้องเครียด
ได้เลยครับจริงๆวันนี้หลักๆคือเราอยากจะมีการมองในเชิงธุรกิจอันนี้ก็เลยอยากเชิญคุณเข็มเข้ามาเพื่อจะเพื่อนเข็มแล้วกันนะครับเพื่อจะมาแบ่งปันเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ในช่วงล็อกดาวน์เนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจ
ดีไหมคะ ค่ะ คนที่เชื่อในคำว่าออร์แกนิกหรือว่าผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เมื่อสมัยก่อนจะถูกมองข้าม
อืม
ทุกอย่างที่มันเป็นผลิตผลเกี่ยวกับ
อืม สุขภาพและอืม
ธรรมชาติเนี่ย มันมีตลาดของมันซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่และกำลังจะมาเป็นตลาดหลัก
ใช่เลย
ค่ะ
จริงๆฟังเนี้ยเหมือนกับเมื่อก่อนเป็นแค่ตลาดทางเลือกแต่ตอนนี้เป็นตลาดหลัก
ใช่ค่ะ เพียงแต่ว่าเราต้องหาจุดเด่นของสินค้าเราว่าโอเคสมมุติว่าเรามีสินค้าอยู่10อย่างเนี่ยทุกๆชิ้นเนี่ย
อืม อืม
มันต่อให้เป็นสินค้าเดียวกันน่ะ
โดดเด่น อืม
แต่มันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่มันไม่เหมือนกัน
ใช่ จริงๆช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเรียกว่า
ถูก
relearn ใช่ไหมก่อนที่จะ relearn เหมือนน้ำเต็มแก้วเนี่ยเราจะต้องว่างเปล่านี่ว่า unlearn ก่อนคือทำให้มันรู้สึกว่าเอ๊ะสิ่งนี้เรายังไม่รู้เวลาที่เราสงสัยเนี่ยมันไม่ใช่น้ำเต็มแก้วแล้ว
ใช่ ถูก
เราจะค้นหาเราจะมีฟังแบบหูคู่ใหม่ที่จะได้ยินว่าอ๋ออันนี้เองที่ฉันค้นหามันดีกับสุขภาพอย่างนี้
ค่ะ ถูก ค่ะ
และคนในชีวิตล่ะอืม
เห็นว่านะมันจะมีคือมันจะจุดหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเราอย่างเข็มอย่างเงี้ยเข็มยังไม่มี
นะฮะ
อะไรที่แบบคิดว่าจะทำเลยอะแต่พอแค่ได้เข้ามาอยู่ตรงเนี้ยได้ฟังอะไรบางอย่างนิดๆหน่อยๆเองนะนี่ยังไม่ได้เริ่มเรียนจริงจังเลยนะ
อืม อืม อืม
ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันไปต่อได้
จุดประกาย